สวัสดีครับผมสวัสดีท่านด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มากันมาแบบโอ้โหเป็น1เดือนเต็มๆ1เดือนเต็มๆเลยที่ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ได้จัดพวงมาลัยใหม่มาแล้วด้วยนะครับผมเป็น MOZA R5 นั่นเองเปลี่ยนจาก G29 ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น MOZA R5 แล้วนะครับผมในวันนี้ก็มากันแบบรถบัสนะครับก็ไปกัน2บัสนะครับผมก็เป็นลายของคนอื่นนะฮะของบางออมนะครับ ก็ยืมเขาหน่อยยืมเขาหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรเขาอนุญาตแล้วเรียบร้อย แต่ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันวันนี้เราจะวิ่งกันแบบไม่ได้รับงาน นะครับผมไม่ได้รับงาน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการทัศนศึกษานะครับผมกับวันนี้ในตอนช่วงเวลา ตี 4เดี๋ยวก็ขับไปก็จะเช้าเองนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคเขาอยู่ในรูปแบบของรถบัสกันนะครับผมก็ไปกันเลยดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมให้กับช่อง MPN Gamer V2 เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ไปหน้าร้านของเล่นเนาะ
สาม
เราก็ชอบใช้คำเนี้ยคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เป็นคำตอบที่จบที่สุดแล้ว ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดจะพูดเลย
ไปวิ่งวิ่งยาวๆ
ยาวๆ
พี่แม็กระวัง
เอาดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งปิ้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 งกันด้วยนะฮะกดแค่ทีเดียว
ระวังโดนระยะเผาขนนะพี่
ชอบ
พอนะกด 2ทีไม่ได้ต้องกด3ทีนะฮะกด4ทีไม่ได้กด5ทีไปเลยฮะโอเค
ชอบชอบ ห้ามกดเลขคู่อะห้ามกดเลขคู่กดเลขคี่เท่านั้น
ห้ามกดเลขคู่ครับ แต่ปีใหม่นี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ยังทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมที่เข้ามาชมในช่วงนี้ นะครับเผื่อ
พี่แม็กไรเหรอ
ไม่ไม่แม็กอาทิตย์
อัดคลิป ก็คือเผื่อจะลงในช่วงหลังปีใหม่อะไรอย่างนี้
โอ้โห ตามทันไม่ได้นะไอ้คันหลังอะ
หยอก ข้างหลังกำลังมั่วเกียร์อยู่ฮะ
<laughs> เกียร์เบ้า
ไม่ได้เอาหรอกแต่มันเครื่องมันพอสับสูงแล้วเครื่องมันอืดพอสับลงแล้วเครื่องมัน ตื้อ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยท้าย top secret ฮะเรียบร้อยครับยังครับยังไม่ชนนะ
แต่ก่อนลายที่พี่แม็กเล่นอยู่แต่ก่อนมันจะมีท้ายหนึ่งที่พวกผมที่ผมทำไว้ก็คือท้ายคาบ้านถามมันก็ติด
โอ้ยท้ายคาบ้านอันนี้ไม่ได้นะด
จริงพี่
ท้ายคาบ้านท้ายคาบ้านหน้าคาร์บอน
ราม่า ไอ้เย้ยสวยสวยชื่อสวย
มีนะจริงๆถามว่ากันดิมีจริงมีจริงเคยทำเคยใช้อยู่
มีครับจาน
เทมนั้นก็ยังอยู่อยู่นะ
เอาว่าเดี๋ยวให้พี่วุฒิใส่ให้
ท้ายคาบ้านหน้าคาร์บอนข้างคาตีนนี่ไม่เอานะ
เออเดี๋ยวไปใส่บ้างดีกว่าวะข้างคาตี
ยาวเด้อตรงยาวเด้อตรงยาวตรงยาว
ตรงยาวอะไรไปขอบไปเบียดเขาทำไมล่ะเขากั้นไว้แล้วนะ
เออเปลี่ยนขับนิ่มๆแบบวัดสองไม่ได้หรอวะ
เออดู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 กลัวกูไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะตอนเนี้ย
<laughs> สรุปใครนำใครวะ
ไม่รู้ <coughs> เต็มถนนอะ
เออไม่แปลกที่รถพวกเราเนี่ยไม่แปลกที่พวกรถบรรทุกรถบัสรถบรรทุกเนี่ยจะโดนด่าต้องขับแบบขับขวางทางชิบหายอ่ะ
เอาพี่แม็กนำเลยพี่เดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
เอ้าทำไมอ่ะ
นำเลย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 
<coughs> โอ้เป็นอะไรนี่ก่อน
ท้ายท็อป
ฮะ
แล้วก็ทางไหนวะเนี่ย
ซ้ายพี่ซ้ายได้ไหม
เออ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 เอาแล้ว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 มั่ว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 แล้ว
ไม่ซ้ายนะ ทะลุได้เลยนะพี่แม็กทะลุได้เลย
ซ้ายไหนไม่รู้อ่ะทาง
พี่แม็กพี่แม็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่แล้ว
นั่นมันเป็นของอีกเลนนึงพี่เลนตรงข้ามพี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วซ้ายซ้ายกูก็ซ้ายเลย
ไปซ้ายสุดเลย
ก็บอกว่าซ้ายไง
เออผมผิดเองอ่ะ
เออ ด้านบนก็เป็นรถ
ไหวไหม
ไอ้นี่
ทะลุได้เลย
ปิดคอมเลยปิดคอมเลยเพื่อน
<laughs>
เกมไม่ต้องเด้งกูก็หายไปได้อะบอกเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้า
อ๋ออยู่ดีๆก็ไปเลี้ยวเกิดอะไรขึ้น
รีบรีบรีบเลี้ยวก่อนโค้ง
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กทำอะไร
เลี้ยวก่อนโค้งว่ะ
หิวหิวหิว barrier
อยากรู้ว่ามันแข็งแรงหรือเปล่าอยากรู้ว่ามันแข็งแรงหรือเปล่ามันขึ้นสนิมไงมาเช็คให้เขาหน่อย
สงสัยหิวเกินอ่ะ
อ๋อเช็คระบบ
จะเช็คที่กั้นข้างทางนี่แหละมันขึ้นสนิมแล้วไงดูดิมันขึ้นแบบตลอดทางเลยจนให้ดูหน่อยว่ามันจะทนหรือเปล่า
อ๋อ
พี่แม็กให้ผมพูดไหมครับพี่แม็กให้ผมพูดไหม
เอาแล้ว
อะว่า
คำพูดมากมายความหมายแถไปเรื่อย
เอาแล้วไปเรื่อยแล้วทีเนี้ย
ไม่เอาแล้วไม่พูดแล้ว ยังไงวะ
อย่าพูดเลย
ป้าเวมุกไม่หาพาคนอื่นเครียดเลย
เดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวจะพูดให้น้อย จะซอยให้เยอะนี่
โอ้
เฮ้ย โอ้ตายหมวยแล้ว
ก็พอดีรุ่นนี้แล้วอะ
เออรุ่นนี้แล้วจะอะไรอีกอะ
อาจารย์สวัสดีครับ
เลิกเล่นนะเลิกเล่นปิดห้องปิดห้องปิดห้องนอน
ตอนแรกอะไม่เท่าไหร่นี่วุฒิพูดคำว่ารุ่นนี้อะกูรู้สึกแก่ขึ้นมาจริงๆเลยนะ
รุ่นนี้ได้ไม่นานหรอก
อ๋ออะ
เฮ้ย
ฮะ
รุ่นเลลิกอะ
มาเฉยเว้ย
รุ่นเลลิกอะ
ได้เลยวะ
ขี่รถได้ไม่นานหรอก
อ๋อกินแล้วไม่เป็นไรก็เหนื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
อ๋อสงสัยจะคิดมากไปเมื่อกี้
จริงความ จริงอ่ะคือแบบขี่รถได้ไม่นานหรอกแรง
ใช่พี่คิดว่าอย่างนี้
คิดไปเรื่อย
ไม่มีแรงเหยียบคันเร่ง
คิดอะไรเพลินไปหน่อยโทษทีโทษที
นี่ไงก็บางออมไง
โหแล้วจะขับอะไรกันเต็มถนนเลยวะเนี่ย
รถไงพี่
เอาพี่แม็ก พี่แม็กอย่าให้ผิดหวัง
เฮ้ย
เปล่า
นะพี่เรียบร้อยเลย
เฮ้ย
นี่ ออกัสพี่ลงสายศูนย์สาย
เออเอา
เออ
ศูนย์สายศูนย์
เออ เออเรียบร้อยเออ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กูดูมวยอยู่ป่าวะ
ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยซ้ายสุดอะไรขวาสุด
ไหวไหมพี่
เอาแล้วครับความหาเริ่มบังเกิด ความจันไรเริ่มมี ความบรรลัยเริ่มมา
ตรงตรงนะพี่ตรงนะพี่ตรง
เรียบร้อยเลย ตรงอะไรล่ะทางโค้ง
แรกๆดูกีหลังๆดูอะไร
หลังๆดูอะไร ช่วงนี้แรกๆมีสาระ
ดู
หลังๆสาระหายเหลือแต่สาหร่ายจะเอาไหม
ไม่เอา
เอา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 
อ๋อสงสัยจะหิวเลยมาม่าด้วย
เอามาม่าด้วย
เรียบร้อยเลย
เอาเอาด้วยเอาหมด
เอาหมดช่วงนี้ แต่โทษทีพอดีของน้ำท่วมหมดแล้วฮะ
เออ โอ้
เอ้คันหลังมันไม่วิ่งตามเลยเว้ย
ใครบอกเลยเหยียบคันสุดคันเร่งแล้วเนี่ยมั่วเกียร์อยู่เนี่ย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับอ่ารถหนูติดอะค่ะ
ติดอะไรครับ
คันไหนครับคันค่ะ
อ่ะเรียบร้อยเลยผิดมุกกู
เล่นเองไงขอเล่นเองอ่ะอันนี้เล่นเองจะเล่นเองอ่ะ แม็กไม่ต้อง
พี่แม็กระวังตะเลิดนะพี่
พี่ครับพี่ครับรถผมติดครับ
ติดอะไรครับ
ติดหนี้ธนาคารนะฮะ กำลังรอมายึดเลยเนี่ย
โอ้
ไม่มีเงินจ่ายเขาไม่มีเงินจ่าย
พี่แม็ก พี่แม็ก
เอารถไปค้ำแล้วล่าสุด
เออว่า
พี่แม็ก ระวังตะเลิดนะพี่
ทำไมอ่ะ
ระเบิดอยู่ข้างทางพี่
อุ้ยเดี๋ยวคุณหลบเลยเดี๋ยวนี่ไงนี่ แม่คันหลังก็ตามมาไม่ทันจริงๆจะโดนปึ้งสักบั้มเลย บึ้มบั้มซัมบี้เลย อ้าวเรียบร้อยกูพ้นบัมอีกแล้วด้านหน้าผู้โดยสารเกือบครับโปรดทราบด้วยแล้วครับผมตอนนี้น้ำมันใกล้จะหมด
เออ
แต่กูเลยมา3ปั๊มแล้วครับลูกค้า
พี่แม็กเข้าเมืองมาพี่มีอีกปั๊มนึงอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามถนนนี่แหละ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอยากจะวางยากันหลังว่ะ
เอาสิเอาสิ
ไม่มีรถแล้วอ่ะ ไม่มีรถได้วางยาเลยอ่ะตอนที่ต้องการรถไม่มีรถอ่ะ
ให้ไอเอา
อืม
ไปมา
เออลืมไปเลยกูอัดคลิปอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน นะ
อืม
ขายของหน่อยครับผมฝากทีม Top Secret หน่อยนะครับผม
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผมกับทีมบางออมนะฮะไปติดตามกันได้ นะครับผมแล้วก็
ไปติดตามได้
ของบางออมก็ติดตามผมกันได้เหมือนกันเช่นกันครับ
แต่ติดตาม MPN เยอะๆฮะ
ติดตามพี่แม็กกันเยอะๆพี่แม็กเป็นตัวเต็ง
เมียว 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 เมียว
เกลียดเสียงจัง อยู่ดีๆพี่แม็กอยู่ดีๆเงา
โอ้
หลัวจะเลยโดนเต้นกูจัดเลย
เหี่ยวเหี่ยวไม่พอนะรัดอันนี้ด้วยรัดวงเวียนด้วย เหี่ยว
พี่แม็กเอาช็อตนี้ลงด้วยนะพี่
แม่
พี่แม็กเอาไปทำเป็นไฮไลท์เลยเอาไปทำเป็นไฮไลท์เลย
กูกำลังเออเลย กำลังเอออยู่ดีก็เหี่ยว อหย่างวะกำลังเออกับรถดับอยู่เลย ลืม
จะถึงแล้วพี่แม็ก
ลืมว่ามันไม่ต้องรอไอ้นี่เปิดไง
เดี๋ยวผมเช็คเมท
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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 
รถบัสพี่รถบัสรถบัสเจน
ไม่ใช่มอไซค์พี่
อ๋อ
ทำไมผมใช้กระดานเสียงของทีมผมไม่ได้อะ อดเลย
ผมไม่ได้ใช้ไง
ใช้อะ
โอ้ ในโต๊ะหมดหรือเปล่า
ไอ้ตัวยังเพิ่งจ่ายไปนะ
ได้เลยเลยไหมเลยไหมไม่เลย
ไม่เลยครับแต่ชนรถการไฟฟ้านะ
นิดเดียวสะกิดเขาแบบว่าสะกิดให้รู้จัก
บอกว่าเอ้ยไม่ได้จ่ายค่าไฟนะเว้ยเลย
ไม่มันมาตัดหม้อไฟบ้านพี่ไงไม่ได้จ่ายแค่เดือนเดียวเอ้ยไม่ได้จ่ายแค่5 เดือนเองมาตัดไฟ
5 เดือน
ขาดแค่นิดเดียวเอง
โอ้เอาเลยพี่เอาที่สบายใจ
นี่ไงกูจนไปแล้วหนึ่งเป็นไงสบายใจกูไหมล่ะ
ซ้ายนะพี่ซ้าย
บอก พี่แม็กบอกบัสหนึ่งไปขันไปพัดหน่อยพี่หมุนออกมาข้างนอกเครื่องนะ
ไม่ใช่แค่ของเขาหรอกของพี่ก็เหมือนกันเนี่ย ขับมาเยอะ นี่ไงเป็นไงล่ะดับอีกแล้วพูดมากไป
ดับอีก
รุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเพลาหักสลักหาย ใจไม่จ่ายไฟไม่ชักสตาร์ทพัง
อ่าฮะ
หัวเทียนบอดยางแป๊บแหนบตาย ซ่อมแทบตายสุดท้ายเป็นที่ไฟ
นี่เป็นไงล่ะสุดยอด เอ้ยอันนี้กูไปไหนวะเอฟเฟกต์กูแป๊บแป๊บแป๊บกูทำเสียงกันนะ
จานถอยจาน
จานไม่ถอยจานดับอีกแล้วลูก
แล้วหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
ขับโคตรยากเลยจริงเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยปล่อยคลัตช์หยาบไม่ได้
เอ้า เล่นเล่น auto เลยจาน
โอ้ไม่ได้ดิซื้อเกียร์ไปตั้งพันกว่า
โอ้
คลัตช์ก็พันกว่า
คุ้มค่าใช่ไหม
ประมาณเท่าไหร่วะ3,000มั้งเอ้ย2 2 3 3,000เออเกือบ3,000อะ รวมทั้งเกียร์ทั้งแป้ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันสนุกดีมันสนุกดีมันจะได้แบบสมจริงไง นี่แล้วก็ถึงที่หมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันให้กับช่อง MPN Gamer V2 เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากช่องผมด้วยครับฝากช่องผมด้วย
ส่วนใครที่ อยากสนับสนุนการรีวิวพวงมาลัยหรือว่าเขาพีชอะไรก็ส่งกันมาได้แล้วกันนะครับผมก็ยินดีนะครับรับการรีวิวทุกแบบทุก สินค้าที่ท่านได้ส่งมาให้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องบางออมแล้วก็ช่องออกัส47ด้วยแล้วกัน นะครับผม ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย